นะคะ นรกสวรรค์หน้าตาเป็นอย่างไร และทุกคนเกิดมาหน้าตาไม่เหมือนกันขึ้นกับบาปบุญจริงหรือไม่
โอ้แน่นอนเลยนะครับ โลกสวรรค์หน้าตาเป็นอย่างไร ตายดูครับแล้วลองไปดูแล้วจะจะจะเห็นเนาะแต่ที่อาจารย์เห็นเห็นผ่านพระศาสดานะครับเห็นผ่านพระศาสดาว่า ว่าท่านบอกท่านบอกอย่างนี้ว่า สวรรค์เป็นแบบนี้นะครับท่านก็บรรยายไปนะครับท่านก็บรรยายไปนรกเป็นแบบนี้ท่านก็บรรยายให้ฟัง นะครับเป็นแบบนี้ ความเชื่ออื่นมีนรกมีสวรรค์ไหมครับเนี่ย คริสต์ซิกอิสลามหรือว่าอื่นมีไหมมีเหมือนกันครับเพียงแต่อาจจะรูปร่างหน้าตาต่างกันนะครับเขาก็มี angel มี devil มีซาตานเหมือนกันครับ แต่สัญญาคือความจำได้หมายรู้ความผูกพันในภพชาติมันทำให้เวลาขึ้นไปอยู่ข้างบนมันเห็น เห็นกันต่างไปตาม ตามสัญญาคือความจำของตนความชอบของตนเช่นเห็นคนใส่สูทเห็นคนใส่ชฎาโอเคไหมครับเห็นคนขับเบนซ์เห็นคนขับม้าเอามันชอบมาต่างกัน มาจากยุคนี้ยังมีความผูกพันแบบนี้ก็สร้างตัวตนเพราะสวรรค์กับนรกก็เป็นมิติที่ยังอยู่ในระบบของธรรมชาตินะครับเป็นระบบของธรรมชาติที่เป็นสังขารประเภทหนึ่งเหมือนกัน ความปรุงขึ้นมาด้วยอำนาจดีชั่วนะครับมีแต่นิพพานเท่านั้นที่ไม่มีอะไรเลยว่างสนิทนะครับว่างสนิทออกจากระบบพวกนี้ คนหน้าตาเหมือนกันในเครื่องสะท้อนกรรมเก่าสิบสี่ประการครับ เพศเนี่ยเกิดขึ้นได้ด้วยกรรมเก่าเลือกไม่ได้นะครับพ่อแม่เป็นคนเลือกเหรอพ่อแม่เลือกแต่คุณไม่ได้เลือกนะครับ แต่เลือกได้ด้วยอำนาจบุญบาปก็เลือกได้พระพุทธเจ้าก็เลือกเพศได้นะครับเลือกพ่อแม่ลงเกิดเลือกอะไรได้ หน้าตาเป็นส่วนหนึ่งครับรูปร่างหน้าตาผิวพรรณ ถ้าว่าตามพุทธศาสนาคนผิวขาวคนหน้าตาดีส่วนใหญ่ชาติก่อนรักษาศีล นะครับ รักษาศีลมาก่อน รักษาศีลดีกับสองอธิษฐานในการทำความดีใหญ่ใดและขอให้เป็นผู้มีรูปร่างหน้าตาดีเช่น นาง ทาสีคนหนึ่งก็คือทาสหญิงคนหนึ่งนะครับแกหน้าตาไม่ดีมากแกไปกวาดลานวัดไปเช็ดเจดีย์ไปเช็ดอะไรแกก็ตั้งสัจจะอธิษฐานขอให้ชาติถัดไปหน้าตาดีด้วยแรงอธิษฐานนั้นเมื่อตายส่งผลมาให้แกเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งหน้าตาดี นะครับเพราะฉะนั้นกรรมเก่ามีผลกับหน้าตา แล้วสิ่งที่น่าสนใจที่จะถามต่อนะครับ กรรมปัจจุบันมีผลกับหน้าตาให้หน้าตาดีได้ไหมครับได้ มีตังค์ไหม จะเอาโด่งขนาดไหนครับ <laughs> จะเอาคมขนาดไหนคิ้วจะเอาสองชั้น เยอะสามชั้นสี่ชั้นได้หมดฉะนั้นกรรมปัจจุบันถ้ากรรมเก่าส่งผลให้มาให้ขี้เหร่มีหลายคนนะครับคุณไปดูรูปเก่าดารานะครับที่นี่ ดอท คอม คุณไปดูได้เลย ดาราดังๆในสังคมทุกวันนี้รูปเก่าโอ้โหดูไม่ได้เลยเคนธีรเดชเนี่ยตอนเด็กเป็นยังไงไปดูเลยนะครับนะครับ แต่พอทำไมโตปั๊บเอากรรมมันเปลี่ยนไง กรรมให้ผลเป็นล็อกกรรมเก่าหมดอานุภาพลงกรรมปัจจุบันเขามีตังค์และกรรมเก่าในฝั่งดีที่กรรมเก่าก็เหมือนกันนะที่จะมาให้เขาเปลี่ยนหน้าตาได้ในช่วงวัยยี่สิบกว่าใช่ไหมครับถึงตอนวัยเด็กจนถึงสิบกว่าขวบนี่เขาจะหน้าตาไม่ดีก็ตามแต่พอมากรรมเก่าในฝั่งดีมันมาให้ผลบวกกับกรรมปัจจุบัน สัญญกรรมก็เลยเปลี่ยนให้คนขี้เหร่สุดๆด้วยกรรมเก่าเป็นคนสวยสุดๆได้เหมือนกันเห็นไหมฮะ จะเอากรรมปัจจุบันไปเปลี่ยนกรรมเก่าก็ได้แบบนี้ เอาแบบที่มันเป็นพุทธศาสนาหน่อยก็คือทำดีล้างของเก่าได้ด้วยวิธีนี้เองฮะ โอเคครับ